สวัสดีครับผมเว็บพระนครศิษย์พังพระกาฬ หลัก กฎของผมนะเพื่อนๆนะในการรับเช่าพระ เครื่องเนี่ย ก็คือผมเนี่ย ไม่ได้สนใจงานประกวดนะเพื่อนๆนะแม้คุณจะประกวดชนะมา100 งานแต่ถ้าผมดูแล้ว ไม่ถูกใจผมก็ไม่เช่านะ แต่ถ้าผมถูกใจผมชอบ ผมเช่าเลย ต่อให้คุณมีใบเซอร์มีใบรับประกันนะ ถ้าผมดูแล้วว่า ในสายตาผมว่าโอเคใช่ ผมเช่านะครับ เป็นหลักแสนหรือเป็นหลักล้านผมก็เช่า ขอให้ผมถูกใจแค่นั้นเองครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆบอกว่าอ้าว เหรียญผมมาตรงในหนังสือ เพื่อนๆถ้าอย่างนี้ก็ไม่ใช่แล้วล่ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ไม่เข้าใจละ คุณรู้เปล่าหนังสือเนี่ย เขาทำขึ้นมาเพื่อเป็นการตลาด แล้วหนังสือเนี่ยมีเป็นร้อยเจ้าพันเจ้านะยิ่งสมัยก่อนยิ่งเยอะมีเป็นพันเจ้าตอนนี้อาจจะแบบเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องอะไร เข้ามาคนก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตแต่ตอนนี้หนังสือก็มีเป็นหลักร้อยอยู่มี 200-300 เจ้า แล้ว <coughs> ผมเห็นนะในหนังสือเนี่ย ไม่ได้ว่าเหมือนของจริงนะแล้วไม่ได้เหมือนกับทุกๆเล่มนะคุณไปยึดหนังสือเนี่ยไม่ได้ ยึดหนังสือบอกว่าโอ้โหของผมเหมือนในหนังสือไม่ใช่หนังสือคือการตลาดเพื่อนๆคือการตลาด คือ เขามีเหรียญของเขาเนี่ยเขาปั๊มขึ้นมามีแบบก็ปั๊มขึ้นมาแล้วคุณเอาแบบจากตรงนั้นน่ะ คุณเอามาถ่ายลงหนังสือแล้วคุณบอกของคุณแท้ของคุณแท้อย่างเดียวคุณอาจจะไม่พูดก็ได้ว่าในหนังสือของคุณแท้แต่ว่าคนบางทีมันเข้าใจความเข้าใจของคนมันไม่เท่ากันนะเพื่อนๆมันไม่เท่ากันนะ คุณก็เข้าใจว่าหนังสือเนี่ยมันแท้แล้วผมเห็นเนี่ยคนอายุเยอะๆนะนั่งดูหนังสือ ผมนี่ไม่ดูเลยนะหนังสือเนี่ย ผมเคยดูมาแล้วหนังสือผมเรียนมาเนี่ย ผมซื้อเป็นร้อยเล่มผมซื้อซีดีเนี่ยผมเขียนโปรแกรมนะผมเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่นะเพื่อนๆ ทำงานบริษัทอยู่นะ แต่ก่อนนะ คุณรู้ว่าผมเขียนไม่เป็นเลยเขียนโปรแกรมไม่เป็นเลยเขียนโคตรยากจิ๊บหาย ที่เขาบอกไอ้ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวแม่งโคตรยากจิ๊บหาย มันเป็นเหมือนกันเพื่อนๆหนังสือแล้วผมเนี่ย เวลามาเรียนเนี่ยผม search ในอินเทอร์เน็ตหมดแล้วนะสมัยเนี้ยแล้วก็ผมเอามาประกอบเอามาจากหลายๆแหล่งแล้วมาประกอบกันสามารถเขียนเป็นโปรแกรมได้เพื่อนๆคิดดูก็แล้วกัน เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าคุณไปดูหนังสือหนังสือไม่ใช่หนังสือเนี่ยเขาเป็นการตลาดเขามีของเขาอยู่แล้วไอ้เจ้าของคนนั้นน่ะเขาเก็บแบบไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆแบบตัวนั้นเขาเก็บไว้แล้วถ้าไอ้นี่ดังขึ้นมานะเหรียญไหนดังขึ้นมาหรือว่า มีคนรับซื้อมีคนรับเช่ารับซื้อนะ พี่แกก็ปั๊มขึ้นมาเลย แล้วก็เอาแบบตัวนั้นแหละที่เขาขายอยู่ว่าแหละ จากเก๊เป็นแท้นะเพื่อนๆมีเยอะนะไม่ใช่น้อยๆด้วยผมบอกให้ได้เลยเกิน 50% จากเก๊เป็นแท้ ลองดูกันให้ดี แล้วเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆยึดหนังสือนี่แสดงเพื่อนๆผิดทางมาผิดทางเพื่อนๆต้องยึด ตาของเพื่อนๆเองแล้วเพื่อนๆต้องมีประสบการณ์ ต้องคร่ำหวอดต้องดูเยอะๆดูเยอะๆ search มาเนี่ยอย่างเช่นหลวงพ่อเงินเนี่ยของนครปฐมเนี่ยคุณลองค้นหาดิ ออกมาเป็นพันนะ ไปค้นหาใน Google ออกมาเป็นพันนะ หน้าตาไม่เหมือนกันเลย หน้าจะเหมือนแต่ตรงคำว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยอย่างนี้ของเพื่อนของผมเห็นนะไม่เหมือน เนี่ยคำว่าหลวง หอหีบดูดินี่คือต่อกับมือถ้าต่อกับมือ มันยากไงรายละเอียดสมัยก่อนนะเพื่อนๆนะ เกือบ90 ปีอ่ะ2488อ่ะเหรียญนี้ขึ้นมาเนี่ย นี่มันต่อขึ้นนี่ต่อขึ้นใหม่นะหัวยังไม่มีเลยแต่รู้ว่าเป็นหอหีบเห็นนะ ตรงหัวตรงหอหีบเนี่ยยังไม่มีเลยเนี่ยงองูก็ยังไม่ค่อยมีก็คือโบราณเลยแหละคนโบราณที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยเนื้อกับโบราณ เนี่ยผมเลยไม่เชื่อหนังสือเลยแล้วหนังสือเนี่ยเอาเพื่อนๆไปดู ไอ้นี้นะแหมเนี่ย อันนี้เหรียญแท้นะเพื่อนๆนะปี2000มันต้องเป็นอย่างนี้นี่คือเทคโนโลยีของสมัยนั้นไม่ใช่คมกริบ ผมนี่แบบ มึนเลยว่ะ ชีวิตทำไมมันเป็นแบบนี้มันคนไปดูพระสวย พระสวยไม่ใช่ มันสมัย2490กว่ามันจะสวยได้ยังไงเนี่ยไอ้นี่2488 2488องค์นี้ก็2499กว่าแต่ว่าตอนทำพิธีอ่ะ2005เดือนกุมภาต้นปีด้วยเขาก็ต้องปั๊มมาตั้งแต่ปี 2000 พอปั๊มมาเป็นล้านล้านองค์นะหลายล้านองค์นะเนี่ยผมว่าเกิน10 ล้านองค์รวมๆแล้ว พระ อะไร25 ศตวรรษเนี่ยก็คือเกินล้านองค์อะ เนื้อชินเป็น2 ล้านกว่าองค์เนื้อชินตะกั่วเนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้อว่านเนื้อดินรวมกันแล้ว เกือบ10 ล้านอะผมว่าประมาณ10 ล้านองค์อะ หน้าตาต้องเป็นอย่างนี้เพื่อนๆเนี่ยนี่ มันไม่ได้คมชัดเหมือนที่เพื่อนๆไป search หรอกจะเพื่อนๆไปค้นหานะคมชัดนูนออกมาสวยงามเลยนะมีทองคำก็มีนะ มีเนื้อนาคก็มีเนื้อเงินก็มี เนื้อชินก็มีเนื้อว่านก็มีผมเห็นแล้วแหละไม่ใช่ดูพิมพ์แล้วมันไม่ใช่ไงแต่เขาทำเป็นหนังสือขึ้นมาแล้วด้วย ทำเป็นหนังสือขึ้นมาแล้วด้วย แล้วก็เขาเอาจากตรงนั้นแหละแม่พิมพ์ตัวนั้นแหละ เหมือนในหนังสือนี่เฮ้ยฉันเคยอ่านในหนังสือตัวนี้ฉันซื้อเพราะเหมือน เข้าใจไหมเพื่อนๆนี่ของผมเนี่ยของแท้ลองไปถามคนดูไปถามต้องคนเก่าๆหน่อยที่เขามีประสบการณ์อย่างเงี้ย นะ เนี่ยเพื่อนต้องไปถามคนที่เขามีประสบการณ์นี่ของแท้เป็นอย่างนี้ฮะนี่คือของแท้ เห็นท่านอะไรแล้วนะที่เป็นตำรวจอ่ะชอบ เขาจะพูดว่าเหรียญ25ศตวรรษอ่ะ เป็นเหรียญที่ดีที่สุดเลย ท่านอะไรนะพลตำรวจโทอะไรแล้วเนี่ย <laughs> ที่สูงหน่อยน่ะ ที่เขาพูดอ่ะนี่คือเขาโบราณไงเขาคนโบราณนี่คนโบราณต้องอย่างนี้ คุณพ่อผมก็ เขาหัวเนี่ยโบราณคนเก่าๆไง เขาชื่ออะไรแล้วพลตำรวจโทอะไรไม่รู้เหมือนกันนะผม จำไม่ได้แล้วอะไรแล้วนะ ที่เขาออกไอ้นี่บ่อยๆอ่ะ อินเทอร์เน็ตออกนี่แหละตัว TikTok ออกอะไรอย่างเงี้ยแหละเนี่ย ตำรวจคนเนี้ยเขาก็พูดไอ้เรื่องนี่นะแต่เขาไม่ได้พูดว่าองค์ใหม่ๆนะ ให้แกไปดูก็ได้เนี่ย อะไรนะชื่ออ๋อพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรน่ะลองให้เนี่ย ให้เขาไปดูเลยว่าแท้ไม่แท้เพราะเขาเป็นคนพูดเองแล้วก็คนเนี่ยเอาเสียงของเขาเนี่ยมาเป็นเขาเรียกว่านะมาทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ใช้พระของ25ศตวรรษเนี่ย พลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษร เขาพูดบอกว่า ทหารแถว3จังหวัดชายแดนภาคตรงภาคใต้นี่แหละครับผมมาจาก3จังหวัดเลยสมัยรุ่นแรกเลยรุ่นแรกเลยรุ่นใต้ร่มเย็นเลยรบสงครามเวียดนามที่เขาบอกว่าสงครามเวียดนามอ่ะก็คือตรงกับที่เขาพูดไง ก็คือในลาวในเวียดนามอ่ะต้องใช้ตรงองค์นี้ไม่ใช่ที่ปั๊มขึ้นมาใหม่เพื่อนๆเพื่อนๆต้องดูให้ดีแยกแยะให้ดีนะ ไม่นั้นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลลวงหลอกเราโดยหนังสือเนี่ย เขาวินวินเลยก็คือเขาทำออกมาเขาขายหนังสือได้ด้วยขายพระได้ด้วย ขายความน่าเชื่อถือเขาได้ด้วยชื่อเสียงเขาได้ด้วยโอ้โหวินวินเลย 4-5 ต่อเป็น10 ต่อ คือ มันเข้ากระเป๋าเขาหมดไงเงินใช่ไหมฮะแล้วคนเก็บพระแท้เนี่ย โอ้โหหมดกำลังใจ หมดกำลังใจอะไรอย่างนี้ ว่าจะเก็บไว้ทำไมเนี่ยเราไปซื้อเราไปเช่าทำไมเนี่ยเรา เช่าพระแท้แล้วคุณเอาพระเก๊มาเป็นพระแท้ขึ้นมาเป็นพระแท้มันก็ไม่ได้นะเพื่อนๆนะโอเคงั้นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวผมมีอะไรจะคุยอีกเยอะเลยนะ มันจะยาวไปโอเคนะสวัสดีครับ